เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันกระบวนท่าของเจ๊สีน้ำหมดอดล้างตูดนี่หว่า นี่คือ Where Winds Meet เกม Open World Action อาร์ พี จี ที่เล่นได้ฟรีและเป็นกระแสในตอนนี้ ซึ่งตัวเกมนั้นมีระบบการต่อสู้ที่ดุเดือดกดคอมโบจนนิ้วแตก แถมยังภาพสวยอลังการ และมีความผสมผสานแนวเกมหลายแบบไว้ด้วยกัน เกมนี้เล่นกับเพื่อนได้หลายคนเลย หรือมีเพื่อนกี่คนก็เล่นด้วยกันได้หมด บอกเลยว่าต้องแท็กเพื่อนๆให้มาเห็นเกมนี้ แล้วไปโหลดเกมมาเล่นด้วยกัน ตัวเกมจะพาคุณย้อนกลับไปในยุค ห้า ราชวงศ์ สิบ รัฐที่แผ่นดินจีนกำลังลุกเป็นไฟจากสงครามและการทรยศ และมันเป็นเกมแนว Open World เต็มรูปแบบที่คุณสามารถสำรวจเมือง หมู่บ้าน และธรรมชาติได้อย่างตามใจชอบ นอกจากนี้คุณยังสามารถป่วนชาวบ้านในเมืองได้อีกด้วย ซึ่งคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นคนดีหรือคนเลว และถ้าคุณเลือกเส้นทางไม่ดี คุณก็อาจจะไปนอนในคุกได้ หรือถูกตั้งค่าหัวและถูกตามล่าโดยผู้เล่นรวมทั้ง เอ็น พี ซี คือถ้าอยากเป็นคนเลวมันก็เหนื่อยหน่อยนะ และแน่นอนว่าเกมนี้โดดเด่นในเรื่องระบบการต่อสู้ ซึ่งคุณสามารถเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ได้หลากหลายแบบ และมีอาวุธให้เลือกใช้โคตรเยอะ รวมถึงระบบ parry counter และหลบหลีกที่คุณต้องฝึกมันให้เซียน เพื่อที่คุณจะได้ไปตบเพื่อนของคุณ หรือผู้เล่นคนอื่นได้อย่างสนุกสนาน และใครที่ไม่ชอบ พี วี พี ก็ไม่ต้องห่วง เพราะคุณสามารถลง dungeon หรือ raid บอสได้เหมือนกัน แล้วต้องบอกว่าบอสแต่ละตัวนี่ไม่ธรรมดา ซึ่งคุณจะต้องเรียนรู้ mechanic ของบอสเพื่อที่จะกำจัดมันให้ได้ ซึ่งมันก็มีกลิ่นอายของความเป็น Souls นิดๆ ระบบมันมีอีกเยอะมากจนผมเล่าก็ไม่หมดในคลิปนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ไปโหลดเกมมาเล่นกันได้ ซึ่งตัวเกมนั้นจะเปิดให้บริการในวันพรุ่งนี้ตอนตีห้า